ยังบนยังเป็นการเป็นงานยังพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็คงสิเข้าใจกันดีแล้ว ว่าทางเจ้าภาพ อันคุณแม่อีหยังก็น้อหมอลำบาวอุบลเลย แม่อรไทยบ่ค่ะแม่อรไทยเพิ่นก็ได้มาบนบานศาลกล่าวกับทางปูรูปของเฮาไว้แล้วบัดนี้ลูกหลานก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการแล้วเด้อปูเด้อ ก็เลยมาทำตามคำมั่นสัญญามือนี้ ก็หาทางหมอลองหมอลำมาเสียบมางั้นมีทางอาหารหวานข้าวเครื่องเส้นไหวต่างๆหลายอันหลายอย่างพี่น้องทางหมอลองหมอลำมาเสพซองสลองงานให้กับปูลูกของเฮามือนี้เนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อปูเด้อขอให้บุญบารมีของปูลูกเฮานี้จงปกปักรักษา คุณแม่อรไทยพร้อมด้วยครอบครัว ทางญาติพี่น้องทางหมอลองหมอลำผู้มาร่วมการร่วมงานมือนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังทำอีหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยไปดีมาดีผู้อยู่ให้มีไส้ผู้ไปให้มีโศกเด้อปูเด้อ งวดสิมานี่ก็ขอให้ทางเจ้าภาพคุณแม่อรไทยขอให้เพิ่นโซขอให้เพิ่นหมานถือหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจักสิบสองล้านเด้อปูเด้อผู้มาร่วมการร่วมงานนำกันมื้อนี้ทางหมอลองหมอลำก็ขอให้โศกให้หมานคือกัน ให้ปูปกปักรักษาลูกหลานสุขุสุคนผู้ขาหมอลำพัชรีหน่อยเดินทางไกลไปไกลมากกะเอิ้นใส่ปูยกมือไหว้ปูเฮาอยู่ตลอดขอพรน้ำปูให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญเดินทางตลอดปลอดภัยไปดีมาดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขอให้ปูเล่ารับรู้รับทราบว่าลูกหลานมาทำตามคำมั่นสัญญาแล้วเรียบร้อย กะ ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วขอให้ปูนี่รักสมรักษาน้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยมให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ปูนี่รับรู้รับทราบแล้วเนาะปูเนาะป่ะนี้ อ่ะผู้ขากับบ่เว้าอีหยังหลายดอกเพราะว่าอาจารย์เบาแล้วก็เว้าไปแล้ว <laughs> อาจารย์ใหญ่ของเฮาอาบัดนี้ยกเลขแหกมานก็ขอไหว้ออยคู่กันแล้วกันพี่น้องธรรมดาหมอร้องหมอลำเนาะ เพิ่นว่าเรียนน้ำพอกอน้ำคู่ เป็นหลักธรรมดาศิษย์มีคู่ก็ต้องไหว้คู่เรียนน้ำพอกอน้ำคู่กีปูให้มีวาดปูศาสตร์ให้มีเหลี่ยมมีลายว่าสั่นเพิ่นว่า โอ้ ละนอ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระพุทธห้าสิบหกคุณแม่นางโคศกสามสิบเก้าคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณมารดาสิบสอง คุณครูบาอาจารย์เปรียบเหมือนน้ำมหาสมุทรทะเล แล้วผู้ข้าขออัญเชิญคุณทั้งหลายเหล่านี้จงมาเป็นสักขีและมาปลุกมาบังมีกำลังแข็งแรงแข็งคล่องสมองไว้ ว่าในอย่ามีผิดมีพลาดอย่ามีลืมมีหลงปงจังหวะถูกต้องทำน้องดีอย่ามีติดมีค่าเขาทำมาแนวใดก็ให้ได้ให้ดี สันตัวเบาถือคอเจ้าภาพเพิ่นขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะเพิ่นสิได้ขึ้นจากสิบสองล้านผู้ได้งวดสีมานี่ก็ได้สาธุให้สมพรปากผู้ขาเด้อ เตรียมตัวมาล่ำแก่บุญอีกเฮ้าหมอหมอลำธนูชัย เอาล่ะฮะนี่ธรรมดาการลองการล่ำยกเลขแหกมานสวัสดีพี่น้องที่มีเกียรติอันสูงสุดเดฉันขออภัยก่อนสิลำวันนี้ขึ้นมาเวทีห่างตัวฉันขอประทานอภัยโทษพ่อแม่พี่นั้นละที่มาแห่นมาแห่ทำเด้อพอละให้งานคือคือละวันนี้ซื่นใจทั้งบ้านไก่บ้านไก่น้อยนุ่มซุ่มสติทั้งจิกโกจิกกีหมูฝูงลุงป่าคนไข้คนข้าประชาชนล้นอังที่มารอคอยฟังว่าหลักศิลป์นักร้องแสดงเรื่องข่าวสารทุกทุกท่านรอก่อนคนฟังทุกทุกท่านรอก่อนคนฟังฉันขอย่อมือรวบกราบชุลีเหนือเก่าก่อนสิลำวันไหวถึงคนละควันค่ะวันนั้นลาวันละสิทำแนวใดต้องนึกถึงคุ้มบาพุนละประสิประสาทให้พรแก้วสุประการโอกาสเนี้ยฉันขอไหวทุกท่านมวลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอดันละขอจงมาดีละมิจองจำใจแจ้งข้าสาทุนเด้อฉันขอย่อมือไหวบ้านดามีตุลีดคุณละพระไตรรัตแก้วให้มากลุ่มเหลี่ยมงำไหวไปเบิดทุกกรรมน้อยใหญ่ในพิภพเทวดาอินพรหมเมขลานางน้อยนางน้อยเชิญมาลิงแนมควายบาดยามลำยามโอให้คนโหแตกเวินคืนนี้ซื่นใจสาธุเด้อบอนใดฉันบอนใด สาธุนเด้อวันใดฉันบอนใดขอให้ฉันนี้ได้แก่แม่นตามหลักลำแนวใดให้คนมักจะเกียดช่างดังเด้อให้คนลือไปด้วยคนโนกุมสัพประการมุงเหลี่ยมข้าขอนบนอบไปถึงชาลบอนสวรรค์นับเด้อพอนับเต็มผู้อยู่ชั้นกามเทพจาตุมชั้นนิมันนรดีชั้นปรินิมิตาวดึงสาอยู่สวรรค์อกชั้นไหวขึ้นไปเป็นขั้นเมืองผมไม่สมสา เอาละฮะนี่นับแต่ชั้นอากาสาถึงอาคณิธาภวะกะพมปนมนอมอันเดอพรเป็นจอมสุดสันสวรรค์พรมเทวราชมาประสิทธิ์ประสาทสามให้ล้ำขาเลื่อนไหลไหวลงหอดลุ่มไตเพื่อนเพียนแดนพิภพนาคนาคาบันดาลฤทธิ์แห่งแข็งกาจตุลาชาไทยธรณีภัยลุ่มอยู่ในภูมิภาคพื้นลิทีกาปราบมารยามีตกขมายานวาดวันคนใดขอพระคุณทั้งปวงซอยฉันให้คมกาสติปัญญาขายไหลมาคือน้ำทาลานอุดน้ำคงค่าพอละให้ไหลอยู่เลยทั้งหาแม่กระแสผู้ต่อสู้ให้แย่เสสัตว์ปัทวิงว่าว่าหญิงหรือชายกาบก่อนประดมนอมไม่ขยอมเป็นแหลกบ่มีแห้งสู่ต่อลำใส่ไผ่ให้งองอนาสันเสียนลำก่อนได้ยาได้มีบอนเปลี่ยนลังเกียรสกปรกราชาชนคนฟังอังวอท่อถอนมาฟังบทฟังก่อนให้เศร้าเศร้าอันโอมาโนในไหลหลังผู้ละได้ฟังบ่อยแล้วฟังซ้ำอิ่มบ่ปิน เอาหันนี่สาทุนเด้อเมื่อขาลำอยู่บ้านให้คนหลังมาฟังลำอยู่ดงหลอนหนาป่าไผ่พนมไม่ขอให้เทวดาไทยลงมาเห็นแห่หมดทุกมุมทุกแก่ทุกหลายอีสานภาคเพื่อนให้ย่อยองสองแสงเดชาคุณผู้ขาแจ้งบอกข้าวสักการะที่ตัวฉันได้เข้าลบนบก่อนวันไหวขอให้สมใจตั้งมาโนไรที่ได้กล่าวให้เดิมพอให้ละมานำเนบเนาตัวขาบาดโอลำให้นั่นละให้ละประเสริฐเลิศลำทุกซองสมองคิดอย่ามีผิดมีพานออกในไข่ของวัดเรืออย่ามาตองทางขออย่ามีแหบทางโลกข้าพญาติให้ไก่เว้นอย่าได้มีเว้นวักนี้ถ้าฟังเบิ่งทางก่อนประชาชนสีเหงานอนให้ไว้มาทางพี่มาเริ่มพอมาเด้อเมียมาฟังบทฟังบัลลังประชันจะได้บุญสถาไรทำบุญให้สนุกลาบเลื่อนลาบเลื่อนวันนี้ซื่นใจเฮซื่นใจวันนี้ซื่นใจ โอ้ยโดนโดนสากล่ำใส่แค้นเธอหนึ่งเนาะ <laughs> มันไปน้ำเพลงเบิดแล้ว <laughs> เอาบัดนี้ธรรมดาการร้องการล่ำยกเลขแหกมันละจังว่าเลี้ยนน้ำพอก่อน้ำคู่แล้วกี้กระปูให้มีวาดเพื่อนว่าปูศาสตร์ให้มีเหลี่ยมมีไล่ใส่เสือไล่หมาสีเฮาเว้าความเก่ามันหักเราผิดกันฉะนั้นแล้วสุภาษิตโบราณเพื่อนจึงกล่าวไว้ว่า เพิ่นว่าไปค่อยๆมันจึงบ่เหยียบน้ำพะนาเพิ่นว่าเพิ่นว่าไปงามๆมันจังบ่ตำไม่ลักได้โตบ่ได้คันว่าได้มันผิดหลักหักไม่จังสีหักบ่เป็นมันบาดเมื่อเพิ่นว่าซอยผือซอยบ่เป็นมันเลือดออกขันใบหอกใบบ่เป็นมันแท่งตั้งแต่ต้นไม้แข็งลมพัดแห้งก็ยังเอิงโลมเฮ็ดในสมใจเท่า ศรัทธาโลดน้องว่าธรรมดาดอกอายคือเหตุว่าเก่าเดิม หมายความว่าจังไดหมายความว่าเมื่อนี้เพิ่นเป็นการเป็นงานอีหยังก็คงสิเข้าใจกันดีแล้วเนาะหมอลำธนูชัยเราก็เว้าไปแล้วผู้ขาพัชรีน้อยก็เว้าไปแล้วเมื่อนี้เพิ่นทั้งเจ้าภาพคุณเมอรไทยก็ได้มาทำตามคำมั่นสัญญาให้ไว้กับปู่มื้อนี้ก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็มาแก้บนให้ปู่ล่ำแก้บนให้ปู่เนาะเอาบัดนี้ยกเลขแหกมาผู้ขาบ่ล่ำโดนล่ำดีอีหยังดอก <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปกันแล้วกันพี่น้องเอาบัดนี้สียาวๆเบิ่งดูอาจารย์นักดนตรีบัดนี้ โอ้ยเฮ็ดเล่นๆละน้ำแตกน้ำเตียนพี่น้อง <laughs> อาลุกขึ้นมาฟ้อนซะกันเด้อทางคณะเจ้าภาพเฮาเด้อ <laughs> อ่า งวดหน้างวดสิมาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่สิได้โศกใหญ่เด้อมาฟ้อนนำกัน <laughs> ท่านผู้ใดมาฟ้อนปูแล้วว่าเราสิให้โศกว่าซั่นว่าผู้ขาหมอลำพัสลีบ่เอาหลายดอก ขอจักหกล้านก็พอละ สิบสองล้านให้ทางเจ้าภาพเพิ่นไปโลดเนาะ <laughs> เอาธรรมดากะลองกะล่ำยกแรกแหกหมานกันแล้วกันค่ะมาแล้วบัดนี้ผู้เพิ่นสีโศกสีมานงวดสีมาบัดนี้รางวัลที่หนึ่งเด้อ <laughs> สิบสองล้านเป็นของคุณพี่อรไทยเด้อ เอาฮานี่ละพวงสำนันบ่สำนักพวกอันโนตาบ่สำนักพวกอันโนตาเอาละโนสัทธาวากันสันนั่นสัทธาวากันสันนั่นล่ะพวกเรามาเบาพวกเรามากะลาบันไม่มาเบานำกะลาบันไม่สัทไทยพี่น้องสัทไทยพี่น้องพี่น้องแต่ฟังมันละวอนเด้อ อ่ะมาเมื่อนี้ก็มาแบบย้อนยุคจักหน่อย <laughs> เวทีกับเวทีมาตรฐานพี่น้องบ่อึดแต่มอง ฟ้อนมองเลียนเล่นก็มี เอาฮะเนี่ยฟังเสียงลมพัดหาวยามหนาวคิดทำคิดทำคิดทำสาวบอลำเด้อละเป็นห่วงอายห่วงอายว่าใส่สู่คู่หวังจังได้ตาผู้เขียนละทรงไหลสารจังได้ตาผู้เขียนละทรงไหลสารอธิษฐานหาแฟนหาแฟนละทรงไปไล่ด้านละจะอากาบานบนห้องบนห้องเมืองไทยไต่ตำละสาวบอลำเด้อละแม่นก้าวเอินก้าวละฉันไหลห่วงหอทางไหลน้องสีได้สีได้กะสีได้สีได้สีได้ทรงสารวันเสียงฮะเป็นสำเนียงลำก่อนลำก่อนต่อเพลงหวานซ้อนขอพรเทวาบันดาลชะขอพรเทวาบันดาลจงสาระเมตตาสักคนจงสาระเมตตาสักคนเอาโดนแล้วขอให้โดนเอาโดนแล้วขอให้โดนขอให้โดนนำสารส่งไปเอาปลาไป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  เอาปลาไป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 สมหรือไทยหัวใจรอคอยสมหรือไทยหัวใจรอคอยคอยเอาคอยเอาคอยไปถึงแฟนแฟน เอามวนนะคุณแม่เจ้าภาพเด้อ นี่ละพี่น้องเพื่อนมาสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนผัดสุขเมืองคนกินเหล้าแล้วกับฟอนมาสั่นเพื่อนมา แฟนของน้องแถวดอนขอนแก่นแฟนของน้องแถวดอนขอนแก่นกาฬสินธุ์ทิ้งกามาลำน้ำแม่ป่าโคลมพระเจ้าเขาเขตสากลลมพระเจ้าเขาเขตสากลแถวนครพนมพระนมมาก่อนเลยเคยเอิ้นเดินในกำสารคำสั่งข่าวร้อยเอ็ดคำว่าเจ้าว่าเจ้าสาวได้ด่วนไปโสธรนี่กันได้อันได้แค่ละทรงไล่สารไปความงานน้ำกันน้ำกันละเสียงเสียงเด้ออายผู้เคียงอารมณ์เลี้ยงหรือไทยผู้เคียงอารมณ์เลี้ยงหรือไทยพระชลีฝากใจให้สหารพระชลีฝากใจให้สหารเอาว่าละขอวานเอาว่าละขอวานขอบันดาลนำสารหาแฟนเอาแฟนละแฟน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 เอาแฟนละแฟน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 ทั่วแดนแหลมทองของไทยทั่วแดนแหลมทองของไทยใจเอาใจเอาใจของฉันยังคอยจะลอยอยู่ทุกนาทีจะมีชายเรสงสารจะมีชายเรสงสารขอสะพันด้วยใจมันคงประสงค์ขอเชิญคุณมา มาเรื่อยใส่ไรหูข้าวมาเรื่อยใส่ไรหูข้าวสาวหมอลำเดือละแม่นสีทาสีทาก็ไว้ไอ้สุคนบุญมากล้นเดือนละสีกินน้องบุญมากล้นเดือนละสีกินน้องให้ละสิคอยหัวใจเฮหัวใจด่วนมาทั้งพี่มีละประทานมารวมมารวมแคมกับยังไงจักจะลากเดือนละเป็นถือไฟนะเสียหูเดือนละเป็นผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นละผู้นั้นผู้เสียละปันแห่ปันละเป็นโลลำฟอนนะลงใส่ ต้องใส่อะไรนะต้องใส่อะไรนะไปไข่ไทยเมืองพอดีบ่ว้าวราคาค่าดองซ้ำค่าดองซ้ำ โอ้ เฮ็ดเล่นน้ำแตกน้ำเตียนนี่ดีเนาะ <laughs> หน้าผากแกนๆก็ยังออกซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย หมอลำพัชรีบอกกล้าเว้าหลายยานขี้กากิน ไอ้นะมาพอ น้องจะรอท่าอยู่สายฝนลองแก้มาลำผู้ชายก่อนผู้สาวคนจน <laughs> เป็นห่วงอายคนใจดำ ว่าสิมา สัญญากับพ่องามคำ สุดแสนละกำผิดำตัวอายยำห่างลา ตาเป็นคำลง แปดโมงอายสิมาหา บ่เห็นอายมา เหนื่อยลาหัวใจอย่างแห้ง ได้แต่เลียวมอง หอยคองหอยท่าอายมา เป็นอย่างอายจังมาแกล้ง ให้น้องคอยก็ คนเดียว น้องนั่งดื่มเบียร์หัวใจน้องเพลียเดีย เมื่อใดตัวอายสิมา น้องหาอยู่เด้อคนดี อายไปอยู่สาย ลงลืมไล่แล้วตีคนดี เห็นน้องจนละก็ละคำบ่มี อายสิทิกนี้ให้น้องคอยตาย กินลิ้นลมปาก ลำบากหัวใจสลาย หัวใจผู้ชาย หลอกง่ายหัวใจโลเล ไปหาวงใหญ่ มีแฟนใหม่แล้วตีคนดี ใจน้องคอยก็อีหลี อยู่หลังเวทีคอยอายบ่มา โอ้โดนโดนล่ำเธอหนึ่งเมื่อยคือกันนี่แหละเนาะ ทราบผู้เพิ่นมีงานบ่ได้ดอก น้องนั่งดื่มเบียร์ หัวใจน้องเพียเดีย เมื่อใดตัวอายสิมา น้องท่าอยู่เด้อคนเดียว อายไปอยู่สาย ลงลืมไหลแล้วตีคนดี เฮ็ดน้องจนเหลืองละคำบ่มี อายสิทิกนี้ให้น้องคอยตาย กินลิ้นลมปาก ลำบากหัวใจสลาย หัวใจผู้ชาย หลอกง่ายหัวใจโลเล ไปหาวงใหญ่ มีแฟนใหม่แล้วตีคนดี ใจน้องคอยเกออีเลียอยู่หลังเวทีคอยอายบ่มา อ่ะ ยกแหลกแหกหมานผู้ขาหมอลำพัชรีหน่อย หมอลำโดนลำดียังเราพี่น้องเปียกกระขืนเป็นกันลงเนาะพี่น้องเนาะฟังเม็ดฟังหน่อยจากหมอลำผู้ชายอาจารย์ใหญ่อาจารย์ธนูชัยฝ่าประท่านพี่น้อง <laughs> อ่ะสต็อปไปสะก่อนเอาไว้สำนีสะก่อนเปียกกระขืนเป็นกระลงอาจารย์เนาะ
จากสาวหมอลำ สาวหมอลำพัชรีน้อยครับ